สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official นะคะ นะคะ ตอนนี้มื้อนี้เราก็มาเล่นอยู่ที่รังสิตนะคะ อยู่ตลาดกินซ่า นะคะ ตรงข้ามฟิวเจอร์รังสิต อ่า เออ โอ้เหลี่ยมตา ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงแปดนาที ตื่นขึ้นมาโอ้ยมังหันทั้งรถฮ้อนแปรตายค่ะ ฮ้อนแล้วมันสิ คิด อยู่ทั้งรถ พากัน
น่ารักอ่ะ
เออ ตัวมังหันนี่บ่ะ พากันปลุกเอากันขึ้นมาค่ะ นะคะ มาเข้าเซเว่นอีเลฟเว่น เข้าห้องน้ำมากันแล้ว โอ้ย เจ็บท้อง ท้องเสียว่ะ ว่างไปเสียละ หาหมอว่างหมดเลย จะเอาของเล่นมา
มันได้แบบดึงๆเลย
หาที่วางไม่ได้
กลับบ้าน
นี่เนาะ
ให้สมวัยกับเด็กน้อย นี่ ใส่แล้วใส่แล้ว
นี่คู่แบบ ไปลองฟิว
โอเคหมด
พนักงานเนี่ยหนาเลยพนักงานเนี่ยหนาเลย
นี่ว่าทำไมมันแข็งแข็ง
ไม่ทำค่ะ ไม่ทำ ไม่ทำค่ะ คนนี้ทำ
เอ๊ะ
คือฉันตื่นมาเนี่ย
ไม่คิดว่ามันจะมีเสียงอ่ะ พี่อา
เนี่ย
อ๋อสัตว์ประหลาด
อุ๊ย คิตตี้เขาคั่ว
ไม่สมวัยกับน้องฉันที่จะเล่น
คิตตี้เข้าครัว
ไหน โอ้ ใช่ไหมนั้นไม่เคยได้เล่น ของเล่น
บังกองสิ มือบังกอง นี่
ระดับน้องฉันต้องลูกโป่งนี่แหละ
นะ
ได้อยู่เอาวิ่งไล่กัน
สิบทอง มื้อนี้ผู้ใดอยู่ใกล้ๆกับมาหาได้เด้อค่ะ มาให้กำลังใจพวกอีหลาได้เด้อจ้าเด้อ นะคะ
นี่เจ็บท้อง
ท้องเสีย ไหน
ชื่อสปอนเซอร์
เออซื้อสปอนเซอร์ไปกินปะ เข้ามาแบ่งหัวใจ เห็นเรื่องเขา เห็นน้อง วันนี้กินข้าวคั่วอุ้ยเธออะไร
ข้าวโพดตอนเย็นไง
เออ
เออเห็นจะเป็นกระป๋องตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ใครจะกินปลากระป๋องกัน
ยืนมอง ยืนมองอันนี้
โอ้ปุ้ยเอ้ยพูดแบนไม่ได้
อาทิตย์ เติมเงินเข้าบัญชีเหลือร้อยเดียวสุดท้าย
เอาเงินสดหรือเอาเงินโอน
ไม่จะเอาตัวนี้เติมแล้วเอาตัวนี้ไว้
ขนมมาต้องซื้อไปกินน้ำกัน ฉันมีอยู่ มีพี่ เอฟ ซี ใจดีเพิ่นเอามาให้ซึ่ง ขนม ก็มีน้ำก็มี เออซื้อน้ำแข็งไปดีกว่า
กินแบบ
มีชามะนาวไหมจะชาเย็น
ตอนนี้เบอร์มาก
นี่ไงนะอันชันน้ำผึ้งมะนาว
ไม่เอาตะกร้าก่อน
บอบ่ได้เอาอย่างไร นี่ สวัสดีค่ะ จะเจ็บ ท้องเสียเลยเลยนี่ เจ็บท้อง รู้สึกเจ็บท้องค่ะ <coughs> ตื่นขึ้นมาก็เจ็บท้องเลยท้องเสียแบบคักนะคะ บอกว่าเป็นหยังบ่ฮู้พากันท้องเสียคนท้องเสียแบบหลายนะคะเมื่อวานนี้ อีหลาก็เป็นหนึ่งในท้องเสียเจ็บท้องว่าซั่น ห้องน้ำมีห้องเดียวเมื่อวาน เดี๋ยวพากันแล่นข้ามถนนไป ปั๊ม เข้าปั๊มนะคะใครอยู่ไปปั๊มแล้วบ่มีคน ดีมากเลยไปปั๊มแล้วไม่มีคนอยู่ อันนี้นะคะน้ำพริกข่าคือแบบ ที่สุดแซ่บแห้งมักแห้งนะคะ น้ำพริกข่า คือแบบแซ่บอีหลีอีหลีนะคะแซ่บอีหลีอีหลอ
แค่ใส่น้ำแข็งฉันก็อยากใส่ตะกร้าแล้ว
อ๋อเหรอ
นี่น่ารัก
ตรงนู้นเขาก็มีของพี่บอล
แปดบาท
เจ็บท้องว่ะ เจ็บท้องยังไงวะ
กินตัวแรกเมื่อกี้หายแล้ว
ไม่รู้อยู่ดีก็เจ็บขึ้นมา
หายแบบไวมาก
กดเอาน้ำก่อน
ตื่นครั้งแรกตีห้าด้วยมืดนะ
อืม
ฉันคิดว่าเออไม่มีใครลงหรอกมืด
คือว่ามาปลุกฉันนี่
จริงแล้วก็ลงตั้งนานแล้ว เพราะว่าตื่นก่อนเธอแป๊บเดียวเอง
รอ
แต่มันมืดก็เลยนอนนอนมองก็มันมอง
กินน้ำ อันอันนี้อร่อยไหมชาเย็นอร่อยไหม ชาเย็นใช่ปะ
แก้วน้ำแข็งเลยใช่ไหม
ใช่
ตัวนี้นะ
สิบบาท
ตัวนี้นะ
แปดบาทเลย
เออเขาก็เขียนอะไรอยู่
โอ้ใช่ค่ะเดี๋ยวเราเข้าใจค่ะ บอกว่ามันเอาโออิชิใหม่อยู่ดิกินอยู่บ่โออิชิ
จะเอาน้ำแข็งอย่างเดียว
เธอจะไปกินกับโออิชิใช่ไหม
อืม
ถ้าเธอซื้อตัวนี้ดิ อันนั้นกินน้ำไหนบ่
ว้าว
อย่างนี้
ไม่บอก จะหมดแล้ว
ยังได้อยู่
โอ๊ย
อ๋อเอาน้องทุกคนอุ้ยตายพ่อแบ่งฉัน สู คือพ่อแบ่งฉันเหรอ ตาย เกี่ยวแซ่บไหม
ไม่ไม่ปิดวะ
มาชิมก่อน
น้อยเกินไป
รูปเอาช็อกโกแลต แซ่บ เออเธอขวดหนึ่ง สปอนเซอร์ อยากดีดบ่ อยากดีดบ่ เลดี้ เลดี้อร่อยมาก กินเลือดดีดเป็นม้า
ยังดีเด็กหลับ
ลาไปคิดตังค์โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้พวกเราเป็นกำลังใจให้พวกอีหลานำเด้อจ้าเด้อบ๊ายบาย บ๊ายบาย